ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแล้วจ้า ว่างั้นเลยเนาะนะคะ ก็ ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนละกันนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นเป็นชมรมสอนเกี่ยวกับเรื่องของวิชายิปซีถอดรหัสเจ็ดตัวคาถาลายมือโหงวเฮ้งนะคะ แล้วก็เอ่ออีกหลาย ๆ วิชานะคะ <laughs> อยากรู้เยอะนี่ <laughs> เนาะประมาณนั้นนะคะ แต่วิชาที่โจทย์จันและพูดไม่ได้เลยไม่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือวิชาดาวนำโชคนั่นเองนะคะ เป็นวิชาที่อาจารย์คิดค้นเอง <laughs> เนาะนะคะ มาถึงสิบเกือบสิบเจ็ดปีแล้วนะคะ นานอยู่นานอยู่ดานโคตร <laughs> นะคะ ประมาณนั้นก็ จึงเป็นวิชาที่อาจารย์มีความรู้สึกภาคภูมิใจมั่นใจหลายหลาย <laughs> นะคะ กับศาสตร์วิชานี้จริงๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นศาสตร์วิชาที่ส่งผลให้กับความเป็นอยู่ของอาจารย์ดีขึ้น <laughs> ดีขึ้น <laughs> เนาะประมาณนั้นนะคะ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยจริงๆนะคะ กับวิชานี้จริงๆเนาะแต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงคนเนาะบางคนให้ตายยังไงให้ให้ตรงตรงเป้งเป้งยังไม่เอาเลย มีอยู่คนหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเนอะพี่คนสวย พี่สาวคนสวย <laughs> นะคะ เออเขาให้สามตัวเลยอะค่ะเก้าสามห้าเนาะเล่นไหมไม่ <laughs> นะคะ ลืมเห็นไหมดวงชะตาแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะอาจารย์เล่นไหมเล่น <laughs> นะคะ ดวงไม่เหมือนกันเนาะดังนั้นต้องสร้างบารมีให้เยอะๆอะค่ะศีลทานภาวนานะคะมันทำมากๆและอธิ จิต กายจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวสิ่งที่สำคัญคือจิตที่จะต้องอธิษฐานจิตเข้าไปร่วมด้วยนะคะ อย่าไปพูดแค่อย่าเจ็บอย่าจนไม่ได้อะค่ะมันก็ไม่ถูกหวยไงคุณไม่ได้ขอเรื่องหวยไงเนาะนะคะ แต่อาจารย์ขอหมดนะคะ ช่วงนี้อยากได้เงินก็ขอหวยนะคะ ช่วงนี้อยากมีความเป็นอยู่ที่ดีก็ขอเรื่องของโภคทรัพย์นะคะ ประมาณนั้นเนาะ ก็จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวก็ทำไปเนาะคะประมาณนั้นเนาะโอเค เรามาดูผลงานกันดีกว่านะคะ นะ อันนี้ไม่พูดไม่ได้แล้วนะคะ ก็ เลขมันสุดปังนะคะ ดูเก้งก้างนิดนึงขออภัยนะคะเจ็บ <laughs> ยังไม่หายเนาะ นะคะ ขออนุญาตวางแล้วกันรองรับไม่ไหวนะ ข้อมือมันมัน มันเคล็ดเนาะประมาณนั้นนะคะ อาจารย์ก็จะให้อย่าลืมนะคะ อาจารย์พูดอยู่เสมอๆว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน มือมันไม่นำพา <laughs> เลยต้องหาต่อ <laughs> โอเคค่ะนะประมาณนี้น่าจะเห็นเนาะเห็นไหมเห็นเนาะโอเคค่ะก็ อาจารย์พูดเสมอนะคะว่า หก นะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะดังนั้นเลขที่ออกก็คือสามเก้าห้า สามเก้าห้าจริงๆรอบที่แล้วเนี่ยเจ็ดกับหกเด่นมากๆแต่ก็ไม่ออกอาจารย์คาดว่าหกงวดนี้น่าจะมาออกเนาะอาจารย์คาดว่านะอืมนะคะก็ออกสามเก้าห้าเนาะสองตัวเก้าห้านะคะหกตัว หกตัว เก้าสี่หนึ่ง สามเก้าห้า อ่ะทำไมอาจารย์ไม่เอาเก้าใส่ล่ะ ความรักหกมากกว่าเอาพูดอย่างนี้เลยนะความรักหกมากกว่านะคะประมาณนั้นเนาะก็เลยใส่หกแต่อาจารย์พูดเสมอว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเสมอนะคะประมาณนั้นดังนั้นก็เลยออกเก้า สามเก้าห้าข้างล่างเก้าห้า พอไหมไม่ค่ะสองตัวล่างสามสี่สี่สามอาจารย์พูดอย่างนี้จริงไหมจริงค่ะนะคะลองดูเนาะลองกลับคลิปไปดูถ้าไม่เชื่อใจกันนะคะแล้วก็สามตัวล่าง สามเจ็ดห้า สามตัวล่างเนี่ยอาจารย์เก่งไว้อันนี้จะพูดจริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ล้อเล่นนะคะสามเจ็ดห้าอาจารย์พูดเขาว่า ความน่าจะมันความน่าจะเป็นความน่าจะมาเนี่ยก็คืออ่าแปดเจ็ดห้า เดี๋ยวกัน อ๋ออาจารย์พูดกับลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งนะคะก็พูดกับออนนั่นแหละเนาะอาจารย์บอกว่าเจ็ดห้าสามน่าจะมามาจริงๆค่ะแต่มันไม่มาบนไงมันมาล่างเนาะเจ็ดห้าสามนะคะแต่มันมาออก อ่าสามเก้าห้านะคะประมาณนั้นอาจารย์ก็ไปเล่นแปดเพราะว่าเลขทะเบียนรถอาจารย์เนาะอาจารย์ก็เล่น อ่าเลขทะเบียนมันคือห้าสามแปดเนี่ยค่ะประมาณนั้นแต่ก็เล็งตรงนั้นเนี่ยอุ้ย เนาะเล็งตรงนั้นนะคะประมาณนี้แต่ว่าถูกไหมก็ถูกค่ะถูกสามตัวเนาะก็นิดนึง <laughs> นะคะบางท่านก็ถูกนิดนึงโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะดีใจด้วยจริงๆนะคะก็สามสี่สี่สามส่วนใหญ่จะถูกตัวนี้กันเยอะกว่านะคะแล้วก็เก้าห้าห้าเก้าเนาะ นะคะแล้วรอบนี้ล่ะอาจารย์ก็คงต้องตามไปดู <laughs> นะคะแล้วก็ในส่วนของสูตรหนึ่ง นะคะ เนาะอาจารย์ขออนุญาตอาจจะดูเก้งก้างนิดนึงนะคะเพราะว่าเนื่องจาก มือมือมือซ้นลองมากๆไม่ได้มันเจ็บนะคะประมาณนั้น ในสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งสูตรสองจะเป็นแนวนอนอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะก็ สูตรหนึ่งเบิ้ลหาไม่นับทำไมล่ะก็เอาไม่อยู่นะว่างั้นเลยนะคะเอาไม่อยู่ <laughs> ชัดไหม <laughs> นะแต่สูตรสองล่ะไม่หวั่นแม้หวั่นมามากจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่ <laughs> เนาะประมาณนั้นนะคะซึ่งในงวดนี้อาจารย์บอกว่าเด่นสามก็ไปดูที่ล็อกสามนะคะมีหลายท่านรวยกันจริงๆค่ะต้องดีใจด้วยนะ แล้วก็กลุ่มของ วี พี เขาบอกว่า วี พี อาจารย์อาจารย์ให้เด่นสาม นั่นเพราะจะมีล็อกฟันธงโค้งสุดท้ายของอาจารย์ด้วยนะคะแต่มีเอาไว้ให้สำหรับ วี ไอ พี เท่านั้นนะคะโค้งสุดท้ายอาจารย์ให้เด่นสามค่ะสามอะไรสามห้าเก้า สามห้าเก้าในล็อกนี้มีกี่ตัว สิบตัวนะคะท่านก็รวยไปสินะเออ เก่งมากนะคะ แสดงว่าบุคคลคนนี้ฟังมาตลอดนะคะอาจารย์ให้เด่นอะไรก็ไปดูล็อกนั้นก็ลากลงมาเนาะนะคะประมาณนี้เนาะเพราะว่าจากสถิติที่อาจารย์ได้จับมาเนี่ยความน่าจะเป็นมันน่าจะอยู่ตรงนี้นะคะมันก็เลยออกสามห้าเก้าเนาะนะคะนี่นะท่านใดที่มีสูตรหนึ่งก็งัดออกมาดูว่าอาจารย์พูดจริงหรือไม่นะคะ เดี๋ยวขอจัดระเบียบสังคมก่อน <laughs> โอเคนะคะแล้วก็ในส่วนของอุ้ย ลืม ราศี ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาใหม่ <laughs> นะคะลืมหยิบมายังไม่ถึงไม่เป็นไร เนาะ ก็ว่าอยู่มันหายไปไหนป้ายนึง ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวไปดูในในคลิปของทักษะพารวยแล้วกันนะคะส่วนของเลขดับ อ๋ออ๋อต้องเอาดับบนก่อนเนาะ ส่วนของเลขดับบนงวดนี้ต้องขอโทษขอโทษขอโทษจริงๆอ่ะนะ พลาดไปนะคะเพราะด้วยความใจน่ะไม่รัก <laughs> ใจไม่รักเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์อาจารย์ด้วย <laughs> เนาะ <laughs> ไม่รักบอกว่าเลขมันไม่เคยไกลจากตัวอาจารย์เลยแล้วมันก็จริงๆด้วยมัวแต่มองรถใหญ่ <laughs> รถเล็กไม่มอง <laughs> น้อยใจตัวเองเหลือเกิน <laughs> เนาะนะคะเห็นฉันเป็นตัวเล็กใช่ไหมล่ะเลยไม่สนใจเนาะนะคะว่างั้นเลยก็เลขดับบนก็เลย งวดนี้ก็เลยแตกนะคะไข่แตกเลยหนึ่งใบนะคะแต่ไม่ไรค่ะสีตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พังมั่นใจว่า เอฟ ซี น่าจะเห็นใจเนาะมีหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่หลุดบ่อยไหมไม่ <laughs> นะคะปีหนึ่งก็หลุดแค่ครั้งหรือสองครั้งเท่านั้นเองไม่น่าเกลียดหรอกค่ะนะคะถือว่าเป็นสถิติ สุดยอด <laughs> นะคะประมาณนั้นเนาะก็หลุดไปก็ต้องขอโทษแต่ว่าจันเคยพูดอยู่เสมอนะคะว่าถ้าหากคุณชอบเก้าห้านะคะคุณก็ เล่นน้อยหน่อยเท่านั้นเองไม่ได้ห้ามว่าห้ามเล่นแต่เป็นเรื่องของการลดต้นทุนเท่านั้นเองเพราะว่าโดยสถิติเลขดับของอาจารย์น่ะมันแม่นอยู่นะแม่นอยู่แสดงว่าไม่แม่น <laughs> นะคะก็แม่นอยู่นะคะก็ดูเป็นสถิติได้นะว่างั้นนะคะอ่ะ ในส่วนของเลขดับบนก็ไปดูงวดงวด ไปดูคลิปของเลขดับบนแทนนะคะส่วนเลขดับล่างเลขดับล่าง นะคะก็เลขดับล่างงวดนี้ นะคะก็เอาอยู่ค่ะเรามาสแกนดูกันว่ามีไหมคะสี่สามตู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  ตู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 นั่น เอาอยู่ค่ะนะคะอันนี้สามสี่นะคะไม่ใช่สี่สามไม่กลับไม่โต๊ะไม่กลับไม่โต๊ดนะคะประมาณนั้นดังนั้นดับล่างของเราถือว่ายังผ่านอยู่นะคะแต่ดับบนไม่ผ่านนะคะประมาณนี้เนาะงวดนี้ล่ะเลขดับล่างเป็นอย่างไรนะคะ เลขดับล่างของอาจารย์นะคะงวดนี้อาจารย์ให้สามศูนย์หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่สามศูนย์ศูนย์สี่แปดแล้วก็สองหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์สามหนึ่งแปดแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็สามแปดค่ะนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะอ่ะ หนึ่งสองสาม capture หนึ่งสองสาม capture หนึ่งสองสาม capture โอเคค่ะน่าจะแคปทันเนอะนะคะก็ ดูเป็น guideline เป็นเป็นเรื่องของ guideline ว่าความน่าจะเป็นของมันควรจะมาไหมประมาณนี้นะคะประมาณนี้เนาะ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  <laughs> นะคะก็ถ้าหากผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยละกันทำทำสุดกำลังแล้วแต่มันก็มีพลาดบ้างนะนิดๆนิดหน่อยไม่ว่ากันนะคะประมาณนั้นเนาะ ก็สำหรับท่านที่อยากจะเข้า วี ไอ พี อาจารย์ต่ายเพียงซื้อหินบูชาหินหนึ่งเส้นอาจจะเป็นพี่ หมายเศรษฐีนะคะหนึ่งเส้นก็จะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายจากสาม จับไม่ได้เลย นิ้วก้อยพัง <laughs> นะคะจากสามงวดเป็นห้างวดนะคะแล้วก็ได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สูตรหนึ่งฟรีหนึ่งสูตรนะคะสามารถใช้ได้ตลอดชีพและกับทุกๆหวยนะคะแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยลืมเล่าให้ฟังแกบอกว่าเลขของอาจารย์นี่สุดติ่งมากเลยนอกจากจะเล่นหวยของรัฐบาลได้แล้วยังเล่นหวยของ หวยลาวได้ด้วยเพราะแกเป็นคนลาวเนาะแต่ว่างั้นบอกอืมดีใจด้วยค่ะ ถ้าหากในวิกนั้นนะคะในรอบของวันที่หวยออกเนี่ยประมาณอาจารย์ตีให้หนึ่งอาทิตย์เลยนะคะคุณสามารถเล่นได้มันวนไปวนมาอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่ามันเป็นดวงดาวที่วันที่เหินมานะคะเขาบอกว่าเขาจับเล่นถูกถูกหวยลาวมาตลอดเลยสองงวดแล้วสองงวดติดเลย แต่ว่าเลขของอาจารย์เนี่ยจะอยู่อยู่อยู่ในภายในหนึ่งวิคหนึ่งอาทิตย์นะคะไม่ใช่หนึ่งวิคหนึ่งอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์นั่นเองนะคะประมาณนี้เนาะ แม่นสุดๆคือหนึ่งอาทิตย์ถ้าแม่น แม่นอ่อนๆก็หนึ่ง สองสัปดาห์ก็คือสิบห้าวันนั่นเองนะคะแล้วดาวมันเปลี่ยนแล้วอะค่ะจังหวะของดาวเปลี่ยนมันก็จะมีผลด้วยเหมือนกันเนาะนะคะประมาณนั้นโอเคค่ะแล้วก็ถ้าสามเส้นนะคะสามเส้นเนาะโอเค โอเค นะคะถ้าสามเส้นก็อาจจะเป็นพี่ไมเศรษฐีนะคะ อ่าหยกน้ำผึ้งที่เป็นเป็นปีเสียสองตัวนะคะแล้วก็ อันนี้เลยตัวเดียวนะคะหรือจะเป็น tiger eye นะคะหรือจะเป็นอันนี้ค่ะเอ่อ หินถูกหวยนะคะซึ่งตรงกลางก็จะมีหินไพไลท์อยู่หนึ่งเม็ดเนาะนะคะสามเส้นจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายจากสิบงวดเป็นสิบห้างวดนะคะประมาณนี้เนาะได้ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองค่ะอ่าสูตรหนึ่ง เบิ้ลหาไม่นับนะคะสูตรสองไม่หวั่นแม้วันมากๆจะเบิ้ลจะหามจะต้องเอาอยู่ค่ะนะคะประมาณนั้นเลยเนาะค่ะก็ใช้เวลาเยอะละอาจจะต้อง bye bye เห็นความทุลักทุเล bye bye นะคะก็คงขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะก็ ดาวเก้ากับดาวดาวเกตกับดาวราหูอะค่ะจะเข้ามาครองอยู่ในราศีกุมในวันที่ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะรู้สึกจะยี่สิบหก นะคะ เมื่อก่อนก่อนหน้านี้อาจารย์เตือนในเรื่องของดาวดาวอุบัติเหตุก็คืออาจารย์โดนเต็มๆเพราะว่าอาจารย์เล็ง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 ดาวตัวนี้เลยนะคะเล็ง อ่าราศีมังกรนะคะก็คือเลขสามเจ็ด สามสี่ สามหนึ่งนะคะดาวอุบัติเหตุนี่ไง <laughs> ก็โพกอะเป็นเดือนแล้วอะยังไม่หายเลยเออจะยังโนอยู่ <laughs> เนาะอ้อนอ้อนแฟนคลับนะคะก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุแล้วก็หลังยี่สิบหกดาวเกตกับดาวราหูค่ะย้ายเข้ามาประชิดกันอยู่ที่ในราศีกุมอีกนะคะสิ่งที่คุณ ใช่ไหมใช่ถ้าจำจำผิดอ๋อไม่ใช่ราศีกุมราศีมีนขออภัย <laughs> ติ๊งตังนิดนึงนะคะเข้ามาอยู่ในราศีมีนนะคะเก้ากับแปดรวมกันเนาะเป็นคู่ธาตุลมนะคะดังนั้นอะไรละลมอาจารย์เตือนอะไรล่ะอุบัติเหตุค่ะนะคะเพราะว่ารอบของ เอ่อทักษะอาจารย์มีเตือนเนาะนะคะเรื่องอุบัติเหตุนะคะแล้วก็ในส่วนของวิชาอื่นๆอาจารย์ก็มีเตือนดังนั้นต้องระวังเรื่องอะไร ระบบไฟไฟอะไรล่ะอาจารย์แก๊สไง power bank ระเบิดไง เนาะลมลม ลมยางระเบิดไงเนาะอะไรที่เป็นเกี่ยวกับธาตุลมอะค่ะเกี่ยวกับการปะทุในเรื่องของการระเบิดออกมาเนี่ยให้ระวังเป็นพิเศษนะคะเพราะธาตุลมเนาะนะคะแต่อาจารย์รอดไหมเอออาจารย์ว่าอาจารย์รอด <laughs> อ๋อมันตีโกนเข้าหากันเออรอดเถอะไม่ไหวแล้วเจ็บเหลือเกิน <laughs> ไม่ไหวละเนาะประมาณนี้นะคะก็มันตีโกนเข้าหากันแต่รอบที่แล้วเนี่ยมันเล็งเข้าหากันก็โดนเต็มๆนะคะรอบนี้น่าจะโดนเฉียวๆ <laughs> นะเปิดแก๊สเปิดอะไรห่างๆแก๊สนิดนึงแล้วกันนะคะเพราะว่าอาจารย์เคยเข้าไปดูใกล้ๆว่าแก๊สมันติดไหมเนี่ยปุ้มใส่หน้าเลยแต่ดีนะผมหยิกนิดนึง นะคะโมเยอะละไปดีกว่าบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย